โดยมีได้นัดหมายฮะทีมเราก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาฮะเรากลิ้งเข้ามาเลยเข้าไปคุกวงในปิ้งเราเข้าไปแล้วครับผมเราเข้าไป ulti เลยผมปล่อยคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมเป็นเหมือนผมไหมฮะ ช่วงปิดเทอมเนี่ยเจอแต่คนเล่น carry อะไรก็ carry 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 ซึ่ง เขาไม่คิดจะเล่นตำแหน่งอื่นกันบ้างเลยเหรอวะ คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าผมเจออะไรมาบ้างเนี่ยผมให้คุณผู้ชมทายดีกว่าว่าผมเจอตัวอะไรมานะฮะซึ่ง โอ้โหพูดแล้วก็นะปวดหัวฮะปวดหัว ฮะ เดี๋ยวนะอะไรนะ ท่านโฮคังเงะเรียก แป๊บนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมา เอาละฮะก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะและ EP นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมเช่นเคยฮะต้นปืนมะดงคนดีคนเดิมครับผมซึ่งในคลิปนี้ฮะเรามากับฮีโร่สาย carry สุดโหดนะที่ต้องบอกเลยว่าเจอกันแทบทุกเกมจริงๆฮะกับเจ้าฮายาเตะนินจาตัวนี้นะครับผม รู้สึกว่าวูคองป่าของเราจะมา gank นะฮะจังหวะนี้ฟูคองเข้ามาโดดงัดหนึ่งทีฮะเราไม่รอช้าผมสอยหลอยปีดก่อนอาชาแกรกฮุกมาแบบนี้ฮะเราหลอยดาวกระจายเลยซอยเข้าไปซอยจิ๊บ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 ปริงปลาเข้าไปเก็บไปได้หนึ่งตัวฮะ แต่ก่อนอื่นเลยครับผมคุณผู้ชมในเกมนี้ฮะผมมีเทคนิคการเก็บยกทีมมาให้คุณผู้ชมให้รับชมกันนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่า ใครๆก็ทำได้ฮะ อยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้แล้วกดไลค์แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเลยตอนนี้นะฮะหมู่คองของเรานะครับผมเข้ามาซอยมังกรแล้วเราไปช่วยก่อนอาชาได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในเกมนี้นะครับผมจะมากับเจ้าอ้วนพลุยนะฮะเจ้าแกร็กตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่บอกเลยว่า
Oh, hell no!
หลังจากที่เขาฮุกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็เขาดูดสวยมากจังหวะนี้ฮะเข้าซอยเลยซอยดาวฟรีไปซอยดาวฟรีไปไอรีสไลด์ไปได้ไม่เป็นไรฮะหนึ่งตัวก็พอแล้วฮะค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัว late game นะครับผมซึ่งช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะ damage ค่อนข้างเบาอีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยต้องสะสม Attack Speed ให้ได้เยอะๆครับผมซึ่ง Attack Speed สำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยครับผม มาครับผมคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องสาระหรือเทคนิคการเล่นนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill กันให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ากำลังคิดจะจับจองตัวนี้เป็นเจ้าของนะฮะจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะสำหรับ skill ติดตัวของเรานะฮะเมื่อฮายาเตะนะฮะโจมตีโดนศัตรูครับผมจะติดสัญลักษณ์ครับผมเนี่ยตะขาบบนหัวให้เห็นไหมเราเข้าไป ulti ก่อนแป๊บนึงนะครับผมจังหวะนี้มาคาเฟนี่เรียบร้อยฮะหลงป่านะสังเกตนะเวลาเราตีหรือว่า skill เข้าไปนะจะมีตะขาบขึ้นบนหัวศัตรูเว้ยซึ่งเมื่อตะขาบโตเต็มวัยนะฮะฮายาเตะจะทำ damage ได้แรงขึ้นแน่อยากรู้แล้วสิว่าทำไงให้ตะขาบโตเต็มวัยเราต้องโจมตีครับผม6ครั้งนะฮะนี่เนาะมันจะขึ้นนะครับผมเนี่ยชึบอะชึบนี่ไง แล้วเราก็ตอนนี้โอ้โหไอริยังไงล่ะแม่สาวน้อยโอ้โหแม่สาวน้อยมาให้พี่นวดซะดี ไม่ทันนะฮะมาต่อกันที่ skill หนึ่งนะครับผม skill ซอยขาว่องไวครับผมพร้อมกับปาดาวกระจายปริ้งปลาปริ้งปลาใส่ศัตรูเป็นแนวตรงนะฮะซึ่ง skill เนี่ยสังเกตเวลาโจมตีใช่ไหมเราจะได้รับหลอดขาวๆด้านล่างเพิ่ม10หน่วยครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าทุก skill ของเราเนี่ยมันจะช่วยโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยเพื่อนเรากดเกาะให้ทัน โอ้โหขอบคุณมากเพื่อนเราจะจดจำนายไว้ในใจเสมอ มาต่อที่ skill 2นะครับผม skill หายตัวแบบวิธีนินจานะ skill นี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถพุ่งไปได้ตามทิศทางที่เรากำหนดเนาะและถ้าศัตรูอยู่ใกล้เรานะฮะเราจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยครับผมเนาะสำหรับทุก skill ที่เราใช้เนี่ยมันจะใช้หลอดสีขาวด้านล่างทุกครั้งนะฮะสังเกตเราจะมีหลอดสีขาวใต้หลอดเลือดเนาะเพราะตัวนี้ไม่ใช้ mana นะฮะเอาเฮ้ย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 คาเฟนี่มันเรียกพวกว่ะ มาต่อที่ ulti ของเราครับผมมันเป็นการสับขาหลอก100 ครั้งต่อวินาทีนะพร้อมกับกระโดดเข้าไปปามีดสั้นปริ้งปลาปริ้งปลาออกไปรอบตัวนะฮะต้องบอกเลยว่า skill เนี่ยแรงมากและคุณผู้ชมฮะ skill นี้เนี่ยแหละจะเป็น skill เก็บยกทีมของเราในเกมนี้ครับผม ระหว่างนี้เราก็ชมนกชมไม้ฮะตีนกฟาร์ม creep กันไปก่อนนะฮะระหว่างที่ทีมเขาไม่มานะครับผมแต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราฮะ hook เข้ามาจากป่าสวนาผมเรา slash ไปแงะๆ3ทีครับผมเก็บไป2ตัวแบบ easy easy นี่คือเราเพิ่งเลเวล7เว้ยและเกมเพิ่งดำเนินมา5นาทีเท่านั้นเอง skill อย่างแรงขนาดนี้คุณผู้ชมแล้วถ้า late ไปกว่านี้ฮะมันจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวเรามารอลุ้นรับชมพร้อมกันเลยครับผมนะฮะตอนนี้ก็สกอร์อัปเดตกันนิดนึงนะฮะทีมเรา kill ไป9ตาย5นะฮะสกอร์ส่วนตัวเรา kill 4ตาย0 assist 2นะครับผม หลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าเกมเนี้ยผมเล่นเซต item ไหนนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะผมมาเป็นเซต item นี้เลยครับผมด้านมุมขวาบนนะฮะรองเท้าที่เราเล่นนะฮะชิ้นแรกจะเป็นรองเท้า War Boots เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันต้องการความเร็วในการโจมตีเว้ยซึ่งถ้าเรายิ่งโจมตีเร็วเท่าไหร่มันก็จะ combo กับ skill ต่างๆของเราด้วยนะครับผมสำหรับ item ชิ้นที่2นะฮะเราจะขึ้นมาเป็นดาบบิสเบดครับผมหรือดาบสายฟ้านั่นเองซึ่งดาบอันเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยตีเร็วขึ้นถึง 35% พร้อมทั้งวิ่งเร็วและอีกอย่างนึงคือเพิ่ม damage ด้วยนะและชิ้นที่ 3 ให้เราขึ้นมาเป็นดาบแดงหรือว่าทารอนนั่นเองครับผมซึ่งชิ้นเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยตีเร็วขึ้นถึง 30% อีกอย่างคือเพิ่ม damage และช่วยดูดเลือดด้วยครับผมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านบ่อยและทำให้ skill เราแรงแบบโคตรๆครับผมซึ่งชิ้นที่4นะฮะเราจะออกมาเป็น Frost Cape เนาะอันนี้ก็ช่วย slow ศัตรูด้วยนะฮะและชิ้นที่5ฮะให้เราขึ้นมาเป็นดาบแดงนะครับผมเนาะตามมาด้วยชิ้นสุดท้ายขึ้นเป็นเกราะเกิดแต่ตอนเนี้ยโอ้โหเพื่อนเราโอ้ยแม่งมากันเยอะจะลับ flicker ถอยมาก่อนฮะแล้วก็ซอยไปซอยไปไอริมาอีกแล้วสกัดเต็มไปหมดเลยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย ulti สวนดิ ulti สวนสกัดเด็กมันอยากได้อยากโดนกลัวแล้วพี่จ๋าวิ่งถอยมาจังหวะนี้สะบัดมาแล้วก็ เรียบร้อยฮะแม่ counter attack กลับไปได้ครับผม มาต่อกันที่เมื่อกี้ผมบอกว่าทำไมถึงอยากให้ตัวนี้ตีเร็วๆนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราออก item ใช่ไหมให้ความเร็วโจมตีสูงถึง 150 เปอร์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย skill 1และ ulti แรงมากขึ้นนะผมเพราะว่ามันจะปามีดสั้นได้จำนวนมากขึ้นเนาะถ้าเราความเร็วโจมตี 75 เปอร์เนี่ยมันจะปาได้ 13 ครั้งนะแต่ถ้าเราได้ 150 ปั๊บ มันจะได้ 16 ครั้งครับผมซึ่งเซต item ที่ผมแนะนำมาเนี่ยถ้าเราออกครบใช่ไหมออกดาบบิดบีได้ออกรองเท้าได้แล้วก็มี Talon ได้ 3 ชิ้นนี้พอนะและเราเลเวล13เว้ยมันจะได้ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 152% ซึ่งมันเกินละทีเนี้ยบอกเลยว่า damage ที่แรงมากแต่ตอนนี้ฮะเป้าหมายอยู่ข้างหน้าผมเราเข้ามา ulti เลยครับปัดสะบัดไปฮะปิ๊งปาปิ๊งปาเก็บ3ไปแบบ easy ชิวๆครับผม คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคลับของการเล่นเจ้าตัวนี้นะที่น้อยคนมากที่จะรู้เนาะสำหรับการเคลียร์ creep เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะว่าเราควรจะตีธรรมดาให้ครบ6ครั้งก่อนเว้ยค่อยรัว skill 1เพราะว่าต้นเกมเนี่ย damage มันค่อนข้างเบาเว้ยแต่ถ้าเราตีปั๊บแล้วเรารัว skill 1เราสามารถเคลียร์ creep ได้ไวมากนะฮะซึ่งหมด wave แน่นอนเนาะสามารถใช้ขโมยมอน creep ป่าของอีกทีมได้ด้วยนะครับผม ส่วน skill 2ของเราเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเก็บไว้หนีหรือว่าเอาไว้ไล่ฆ่าเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเราไปสไลด์เล่น cooldown มันค่อนข้างนานโอกาสที่เราจะโดนล้วงและก็ skill หนีเราอ่ะค่อนข้างจะน้อยอาจจะตายได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฮะรู้สึกว่าอีกทีมจะมีการรวมตัวกัน5ตัวโดยมีได้นัดหมายฮะทีมเราก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาฮะเรากลิ้งเข้ามาเลยเข้าไปคลุกวงในปิงปลาปิงปลาเก็บไปถึง3ตัวฮะจังหวะนี้ไอริเข้ามากระโดด1ทีจะหนีไปไหนแล้วลูกพี่มานี้พี่รอไม่หมดแล้วโอ้โหสกัดเข้ามาด้านหลังเรา flicker เข้ามาฮะแล้วเราก็ปล่อยดาวกระจายปิงปลาอีกทีครับผมนะเพื่อนเรากระแกยังไงครับผมเข้าไปหวด1ทีแล้วเราเก็บไปถึง4ตัวผมเป็นไอริที่รอดพ้นเงื้อมือเราไปได้ฮะ ไปครับผมเพื่อนเราโถมเลยอย่างนี้มันต้องโถมขึ้นบ้าน ยาวครับผมยาวฮะมา แหมจังหวะนี้รู้สึกว่า น่าจะได้สักครึ่งหลอดนะเพราะว่าไอรีเขาอยู่คนเดียวนะครับผมนะเราหลอยเลยหลอยฟรีหลอยฟรี หลอยฟรีไปก่อนตีฟรีไปก่อนมีรถหนึ่งคันชืบมาแล้วโอ้โหไอรีแม่งโดดใส่เรา ulti ไปเลยครับผมโอ้โหโดนตัดจาก ulti ไอรีนะฮะแม่สไลด์ออกมาหนึ่งทีแล้วก็ปาดดาวกระจายไปเรียบร้อยฮะเก็บไปได้หนึ่งศพฮะแต่ก็เสียเพื่อนเราไปเหมือนกันนะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะ สำหรับเทคนิคการปล่อย ulti นะครับผมเราเนี่ยควรจะใช้ตอนที่ศัตรูเนี่ยไม่มี skill ประเภท CC นะฮะควรจะให้เขาเคลียร์ skill ใส่ทีมเราไปหมดแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเราใช้ไปก่อนเนี่ยสังเกตนะแบบเมื่อกี้เนาะอาจจะโดนตัวไอริหรือว่าตัวที่มี skill ขัด CC นะฮะตัดจังหวะได้นะครับผมและที่สำคัญนะเวลากด ulti ไปแล้วห้ามกดเดินนะเพราะถ้าเรากดเดินปั๊บ ulti จะหลุดทันทีนะครับผมเนาะและ damage ulti เราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลา ulti เข้าไปนะพยายามปล่อยให้อยู่ได้นานที่สุดนะเพราะยิ่งนานเท่าไหร่นะจะฆ่าศัตรูง่ายขึ้น พอ ulti จะทำให้ skill ติดตัวเราทำงานและโดน true damage ที่เรียกได้ว่าแรงโคตรๆแต่จังหวะนี้ฮะแกคุกมาแบบนี้โอ้โหดูดเข้าไปแล้ว flicker เข้าไปจังหวะนี้เราเข้าไป ulti แล้วครับผมปริงปลาปิงปลาเก็บไปถึง 3-4 ตัวแล้วเรียบร้อยฮะเก็บยกทีมผมยังมีเกิดครับผมเราเกาะเกิดแล้ว flicker ออกมาเรียบร้อยไอริยังไงล่ะเอาไหมล่ะแม่สาวน้อยคาบ้านนะคาบ้านนะจ๊ะเพื่อนเราตอนนี้ดันเลนบนและมาเลนกลางเป็นที่เรียบร้อยเราดันโยกล่างเลยฮะปล่อยเด็กซ์มอนเตอร์ออกมาครับผมน่าจะได้3ป้อมกันแบบ easy easy นะแบบนี้เพราะว่าไอริเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเราดันยาวเลยจ้าลอยไปลอยฟรีอีสปอร์ตฮะตรงกลางก็เรียบร้อยฮะแตกไปแล้วด้านบนของเราครับผมยังไงล่ะยาวไหมครับผมโอ้โหไอรินี่เหมือนจะหิวโหยหิวโหยหน้า ulti ไปตายไปคาพื้นนะผมแล้วเรากระโดด ulti ไปจังหวะนี้ฮะเหมือนสกัดจะไล่เพื่อนเราแต่เราก็เก็บเขาไปได้อีกหนึ่งศพครับผม และตอนนี้ฮะเราก็ได้ไปถึง3ทางเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ทีมเราบอกว่าอย่าเพิ่งจบเซฟเฟล่าเขาบอกมาอย่างนี้นะซึ่งไม่รู้ว่าจะรออะไรนะฮะอ่ะมาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมมาแนะนำเรื่องของ rune กันหน่อยเนาะหลายๆคนอาจจะรอคอยนี่เราก็ผ่านพ้นมานานมากสำหรับ rune เกมนี้ที่ผมใช้นะฮะ rune สีแดงนะครับผมเราจะใช้เป็น rune Awake 10 เม็ดนะฮะ rune นี้ก็ช่วยเพิ่ม critical แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีเราเนาะก็สามารถ combo กับ skill ต่างๆของเราได้ด้วยเนาะส่วนสีม่วงนะฮะให้เราออกมาเป็นสปิริต10 เม็ดเลยครับผมเนาะชิ้นนี้ก็ช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตี และก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมส่วน rune สุดท้ายนะสีเขียวให้เราใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดเลยฮะชิ้นนี้ก็เพิ่มเจาะเกราะและก็เพิ่มพลังโจมตีให้เราด้วยครับผม มาสู่เทคนิคสุดท้ายของเจ้าฮายาเตะนะฮะซึ่งเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่หลายๆ คนมองข้ามไปนะครับผมเวลาศัตรูเข้ามาเดินใกล้ตัวเราเนี่ยสังเกตมันจะมีเป็นวงกลมสีแดงมังกรแดงๆนะฮะอยู่รอบตัวเราครับผมซึ่งถ้าศัตรูอยู่ในพุ่มไม้หรือ wind walk มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะทำให้เราเนี่ยสามารถหนีล่อศัตรูและก็สามารถหลบเลี่ยงศัตรูเพื่อที่จะทำให้ไม่ตายได้ง่าย ๆ เลยครับผมเนาะซึ่งถ้าคุณผู้ชมชอบสาระแบบนี้อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะจะได้โหดๆกันยกตี้ไปเลยสำหรับตอนนี้ฮะเราขอขึ้นมาพิชิตศึกก่อนอีกทีมนี่รู้สึกว่าพร้อมหน้าพร้อมตานะซึ่งทีมเราตายไป2แล้วแต่ว่าเราอยากจะขึ้นไงมันนานเกินไปแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ครับเพื่อนเราเข้าไปแล้วครับผมเราเข้าไป ulti เลยผมปล่อยดาวเข้าไป1ที2จังหวะแล้วก็โอ้โหโดนยำตีนเป็นสุกที่เราขอจุกถอยออกมาก่อน flicker เข้ามา1ทีสกัดจะเอากับพี่เหรอจ๊ะมานี้มานี่พี่อะของจริงเรียบร้อยฮะเก็บไปได้ถึง3ตัวแต่ว่าทีมเราตายกันยังเลยเว้ย โอ้โห หลังจากที่ผ่านมาเนิ่นนานเราพร้อมแล้วฮะเราพร้อมที่จะขึ้นปิดบัญชีครั้งสุดท้ายอีกทีมเข้ามาเปิดไฟเราก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เลยครับผมทีมเราก็เข้าไปโถมฮะเราสวนหน้าแหกแต่กระจายปลิงปลาเก็บไปถึง3ตัวแล้วก็สไลด์กลับมาครับผมจังหวะนี้ทีมงานคุณภาพของเราตีบ้านอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเราก็ได้รับชัยชนะไปฮะในเกมนี้วู้ฮู และก็จบไปนะครับผมในเกมนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอไว้ได้เลยสำหรับเกมนี้นะฮะเราก็คิวไปทั้งหมด 22 ตัวนะฮะ MVP 15.1 เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าศูนย์สลายบ๊ายบายวู้